สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่channel YouTube มีเฮง Channel มีเฮ มีเฮง มีแหง ต้องมีเฮง Channel เท่านั้นค่ะ มาที่ศึกฟุตบอลประจำวันจันทร์ที่ 26 กรกฎาคม 2564 เป็นเกมพบกันระหว่างทีมซอนเดอร์ใจสกี เปิดบ้านรับกันมาเยือนทีมเวเจิลนะคะ ในการแข่งขันเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกประจำฤดูกาล 2021-2022 นัดที่ 2 ค่ะ โดยคู่นี้นะคะจะเริ่มแข่งกันในเวลาเที่ยงคืนตามเวลาประเทศไทยค่ะ เจ้าบ้านซอนเดอร์ใจสกีค่ะนัดเปิดฤดูกาลที่ผ่านมานะคะทำได้ไม่ดีเท่าไหร่ค่ะ โดยออกไปเสมอกับทีมซิลเคบอกนะคะ ด้วยสกอร์0-0 ค่ะ ผลงาน 5 นัดหลังสุดนะคะ ตกต่ำอย่างเห็นได้ชัดค่ะ และยังควานหาชัยชนะไม่เจอนะคะ โดยเสมอไป 1 ครั้ง และแพ้ไปถึง 4 ครั้งเลยทีเดียวค่ะ ส่วนทางทีมเยือนเวเจอร์นะคะ ในนัดที่ผ่านมาค่ะ แพ้คาบ้านให้กับทีมแรนเดอร์ค่ะ ไปด้วยสกอร์0-2 นะคะ ผลงาน 5 นัดหลังก็ยังทำได้ไม่ดีเท่าไหร่ค่ะ ชนะ 2 ครั้งเสมอ 1 และแพ้ไป 2 ครั้งด้วยกันค่ะ มาดูที่การพบกัน 5 นัดหลังสุดนะคะซอนเดอร์ใจสกีชนะ 2 ครั้ง เวเจอร์นะคะชนะ 3 ครั้งค่ะ นัดล่าสุดที่เจอกันในลีกเมื่อวันที่ 9 เดือนพฤษภาคม 2564 นะคะ เป็นทางด้านทีมเวเจอร์ค่ะที่เปิดบ้านเอาชนะทีมซอนเดอร์ใจสกีไปด้วยสกอร์ 4-2 ค่ะสำหรับทั้ง 2 ทีมนี้คาดว่าซอนเดอร์ใจสกีค่ะ ถึงแม้ว่าผลงานช่วงนี้จะย่ำแย่นะคะ จากราคาเปิดมาที่เจ้าบ้านเป็นต่อปอปอและทางทีมเยือนนะคะ ผลงานก็ไม่ดีสักเท่าไหร่ค่ะ น่าจะเป็นทีมซอนเดอร์ใจสกีนะคะ ที่จะบดเอาชนะเก็บ 3 คะแนนแรกไปได้ค่ะ สำหรับในช่วงนี้นะคะ มีกิจกรรมพิเศษให้เพื่อนๆร่วมสนุก เพียงแค่เพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน เลือกจาก 4 คู่ที่เรากำหนดให้ด้านบนทายถูกเต็มทั้ง 3 คู่นะคะ รับไปทันที 1,000 บาทค่ะ ส่วนท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกก็สามารถร่วมสนุกได้เหมือนกันนะคะ เพียงแค่แคปภาพกดติดตาม แล้วเลือกคู่ที่ใช่ ใจที่ชอบ ส่งมาที่ LINE @heng88 ถูกปรับรับยุทธพร้อมเครดิตทันที 300 บาทไปฟรีๆกันเลยค่ะ และต้องขอแสดงความยินดีกับท่านสมาชิกที่ได้รับรางวัลไปเมื่อวานด้วยนะคะ ซึ่งทางเราเองก็ได้ประกาศผลและมอบรางวัลจำนวน 1,000 บาทไปในกลุ่มแล้ว สำหรับผู้ที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกของเรานะคะยังไม่มีใครพิชิตรางวัลนี้ไปได้เลยค่ะ แต่อย่าเพิ่งเสียใจกันไปเลยนะคะ เพราะกิจกรรมนี้มีให้ร่วมทุกวัน ผู้โชคดีอาจเป็นคุณก็ได้ค่ะ อย่าลืมเข้ามาร่วมสนุกกับเรา มาร่วมกิจกรรมดีๆ ร่วมลุ้นโชคไปด้วยกันนะคะ ห้ามพลาดค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ กับช่องมีเฮง Channel มีเฮ มีเฮง มีแหง ต้องมีเฮง Channel เท่านั้นค่ะ